ครับ วันนี้ที่ผมมาแถลงข่าวนั้น ผมมีสองเหตุผล เหตุผลที่หนึ่งผมอยากจะมาบอกคนไทยทั้งประเทศว่า วันนี้ผมจะมาขอไล่นายก อนุทิน ชาญวีรกูล ออกจากการเป็นนายกได้แล้ว เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ย ท่านไร้ผลงานมาก แล้วก็มีหลายเรื่องที่ล้มเหลว และหลายเรื่องที่คาราคาซังยังไม่ได้รับการแก้ไข ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามีเรื่องอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองเป็นเรื่องการตัดสินใจทางการเมืองของผม ผมจะตัดสินใจแล้วก็จะบอกกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน ว่าศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุนักรบพันดุในสภาคนนี้ ตัดสินใจอยู่พรรคไหน เลือกพรรคไหน เลือกพรรคนั้นเพราะอะไร นี่คือสิ่งที่จะมาบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินครับ ผมจะขออนุญาตเข้าเรื่องของท่าน นายกที่ผมจะมาขับไล่ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ปัญหาที่เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันหนีความรับผิดชอบไม่ได้ต้องเป็นนายกเท่านั้นที่ต้องรับผิดชอบ เราดูเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้น ที่สีคิ้วเมื่อสองวันก่อน การแก้ไขสถานการณ์ก็ ยังล่าช้า การเยียวยา ก็ไม่เต็มที่ แล้วก็โยนความผิดให้กับตัวเล็กตัวน้อย ที่จริง ผู้ที่มีอำนาจต้องรับผิดชอบ ตั้งแต่นายกลงไปเลยต้องแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้ ไม่ใช่ปัดให้ตัวเล็กตัวน้อยไปรับผิดชอบรับผิดแทน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่การก่อสร้างการ ที่เกิดปัญหาทำให้มีผู้เสียชีวิตโดยที่เป็นผู้บริสุทธิ์ โดยไม่รู้ตัวเลยเนี่ย ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะที่สีคิ้วที่เรื่องรถไฟ หลายครั้งเลยนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องการสร้างสะพานลอยสร้างอะไรต่างๆมีปัญหาหมด แล้วก็ไม่มีการแก้มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซาก แต่สุดท้ายก็หาผู้รับผิดชอบที่มีอำนาจจริงๆเนี่ยไม่ได้ ได้แต่ปลาซิวปลาสร้อย แล้วสุดท้ายเรื่องต่างๆนั้นก็หายไป อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น ประการต่อมาน้ำท่วมที่หาดใหญ่ ท่านจะสังเกตว่านายกไปแก้ปัญหาล่าช้ามากเลย ปล่อยให้มันเกิดความเสียหายหนัก และยังไปผัดข้าวที่ น้ำท่วม ทำให้คนใต้มีความรู้สึกโกรธนายกมาก การดูแลและแก้ปัญหาที่ล่าช้านั้นเนี่ย ส่งผลให้ปัญหาลุกลามรุนแรง ที่จริงจะต้องมีผู้ที่ บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ยน้อยมาก ถ้าเราไปแก้เร็ว แต่ความที่เราล่าช้านั้นเนี่ย เขาต้องจมน้ำ ต้องลอยคอ ต้องอดอาหาร หลายวัน อันนี้แหละคือสิ่งที่มัน ทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนัก ต้องโทษนายกเลย จริงๆแล้วเนี่ยถ้านายกมีความเด็ดขาดสั่งเลยครับ ทุกหน่วยงานจะระดมยังไงก็ทันทำที แล้วไปบัญชาการอย่างใกล้ชิด ไม่ใช่ว่าไปแล้วก็เหมือนไปเก็บภาพ แล้วก็กลับ ไอ้แบบนี้มันยัง แก้ไม่ถูกวิธีและไม่สมควรที่ผู้นำประเทศ จะทำแบบนี้กับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ชาวหาดใหญ่ อีกประการหนึ่ง เรื่องสแกมเมอร์ ผมถามนายกคำเดียวอะ ท่านมีความตั้งใจมีความจริงใจที่จะแก้สแกมเมอร์ไหม ยาเสพติดอะมีความตั้งใจจริงไหมที่จะแก้ พวกสีเทาทั้งหลายแหล่จะเป็นโจรเทาโจรอะไรก็แล้วแต่ผมไม่เอ่ยอ้างนะว่าจะเป็นโจรสัญชาติไหนนะ พวกเทาทั้งหมดอะ และ ไทยเทานี่ก็ตัวดี มีคนคอรหาว่า พวกสีเทาเนี่ยบางพวก ก็เป็นพวกของท่านนายก เกี่ยวโยงกับพรรคของท่าน ซึ่งผมก็ได้รับข้อมูลมาพอสมควร แต่ว่าสิ่งนี้ผมอยากจะถามนายกว่าการปราบสแกมเมอร์ปราบคนเหล่านี้มันยากมากเหรอ ท่านใช้ความเด็ดขาดได้ไหม ตัดวงจรทั้งระบบเลย ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมเสนอนโยบายกับพรรคโอกาสใหม่ไป บอกว่าเราจะฆ่าล้างโคตร แก๊งสแกมเมอร์ยาเสพติด ยึดทรัพย์กระบวนการทั้งระบบเลย เราต้องเด็ดขาดครับ คนรับผิดชอบเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามีใครที่เกี่ยวข้องบ้าง ถ้านายกเอาจริง คนมีสีเอาจริงสแกมเมอร์จะอยู่ได้ไหม เราตัดวงจรตัดระบบตัดทั้งหมดเลย ตัดทันทีไม่ต้องรีรอ วันนี้ยังปล่อยให้มีการ ส่ง เสบียงกลางและส่งปัจจัยต่างๆที่เป็น ส่วนที่สำคัญในการที่ทำให้สแกมเมอร์เหล่านี้อยู่ได้ พ่อแม่พี่น้องไปดูสิครับว่าความจริงมันยังเป็นแบบนั้นอยู่ แม้กระทั่งน้ำมัน ไฟฟ้าก็ดี สัญญาณต่างๆก็ดี มันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด มันก็เลยทำให้สแกมเมอร์เหล่านี้เนี่ย ก็ยังยังทำมาหากินได้ แล้วความแก้ปัญหาที่ล่าช้านั้นก่อให้เกิดสงครามระหว่างเรากับทางกัมพูชา ยิ่งช้าก็ยิ่งเกิดปัญหา และระวังนะครับว่าสงครามไทยกัมพูชาเนี่ยยังไม่จบนะครับ โอกาสที่จะเกิดขึ้นก็ยังมีอีก ท่านนายกมีมาตรการเตรียมการไว้อย่างไร ต้องบอกให้คนไทยทั้งแผ่นดินสบายใจ ประชาชนที่ไม่รับทราบก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องปัญหาของกัมพูชากับไทยจะยุติอย่างไร การแก้ปัญหานั้นแน่นอนครับมีทั้งภายในประเทศ แล้วก็ภายนอกประเทศ เพราะมีไอ้โม่งอยู่เบื้องหลัง ซึ่งประเทศไทยเองก็มีจุดเด่นนะ เราก็ต้องมีจุดแข็ง พูดง่ายๆว่าเรามี bargaining power เรารู้จัก negotiate เรารู้จักคำว่า all win solution ผมว่าด้วย concept นี้สามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา และทำให้ประเทศไทยสามารถยืนอยู่ได้ภายใต้การล้อมรอบจากชาติมหาอำนาจต่างๆ นี่คือสิ่งที่ผมฝากท่านนายกด้วย การแก้ปัญหาน้ำท่วมนั้นเนี่ยไม่ยากเลย ไม่รู้ว่าท่านนายกรู้จักคำว่ามอนซูนไหม ภาษาพระพุทธเจ้าซึ่งถ้าแปลเป็นไทยแปลว่ามรสุม ประเทศไทยบริหารเรื่องของกรมชลประทานน่ะผิดผิดทางมาเป็นร้อยปีแล้ว น้ำก็ท่วมซ้ำซากทุกปีเราใช้งบประมาณไปมากมายก่ายกอง แต่ก็ยังแก้ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมไม่ได้หาดใหญ่ก็ท่วมบ่อยทำยังไงที่จะยุติการที่ปล่อยให้หาดใหญ่เกิดปัญหาน้ำท่วม แล้วให้ยุติได้ให้คนหาดใหญ่อยู่อย่างมีความสุขและมีความมั่นใจว่าชีวิตเขาจะปลอดภัย นักท่องเที่ยวกล้ามาเที่ยว ไม่ใช่ว่าเผลอแป๊บเดียวน้ำท่วมอีก ท่วมแล้วท่วมอีก แล้วเราใช้เงินไปเท่าไหร่ในการเยียวยาในการแก้ปัญหาน้ำท่วม จริงๆต้องเปลี่ยนกรมชลประทานเนี่ยนะ ปรับใหม่เลยครับไม่ใช่ไม่ใช่กรม ต้องเป็นกระทรวงบริหารน้ำฝนคำว่ามอนซูนนี่แปลว่าน้ำมรสุมที่มาส่งน้ำจำนวนมหาศาลมวลน้ำมหาศาลมากับมรสุม ประเทศไทยเราโชคดีด้านขวาด้านขวาเรา ด้านซ้ายก็ติดทะเล มันมีอินเดียมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งทั้งสองด้านก็จะพัดลมที่จะพามรสุมมา ตอนเป็นพายุก็ไปพังเอาเวียดนามไปพังเอาญี่ปุ่นไปพังเอาใครต่อใครฟิลิปปินส์ด้วยความเร็วแรงลมประมาณหนึ่งร้อยแต่พอมาถึงประเทศไทยชะลอเหลือแค่ไม่เกินสิบมันก็กลายเป็นฝนห่าใหญ่ที่ลงมาอันนี้คือคือน้ำที่พระเจ้าประทานให้เรามาทุกปีและประเทศไทยเป็นประเทศที่มีมอนซูนดีที่สุดในโลกเลยหลายคนยังไม่รู้แต่ถ้าเรายังใช้การบริหารด้วยกรมชลประทานอันนั้นเหมาะสำหรับประเทศที่ไม่มีไม่มีมรสุมไม่มีมอนซูนมีแต่แม่น้ำซึ่งประเทศไทยเราไม่ใช่ผมไม่อยากให้ผิดทาง นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับคนไทยทั้งแผ่นดินเลย ต่อไปนี้เรื่องมาตรการการก่อสร้าง ต้องมีระบบการดูแลความปลอดภัยให้ดีกว่านี้ ให้ประชาชนมั่นใจความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเขา ว่าจะต้องมีมาตรการยังไง เหมือนการปิดถนนก็เหมือนกันบางทีใช้ที่ก่อสร้างไม่มากแต่ปิดถนนซะเกือบหมดเลย ทำให้การจราจรติดขัดมาก เรื่องอย่างนี้มันต้องออกกฎมันต้องมีระเบียบ ถ้าผู้นำเอาจริงเอาจังนะผมเชื่อเลยนะว่ากระทรวงกรมกองต่างๆเนี่ยต้องทำตาม และขอให้แก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนด้วย นะครับ ผมอยากจะบอกว่าพรรคการเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ผมแบ่งเป็นสามกลุ่มนะ แต่ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยฟัง แล้วน่าตกใจแล้วน่าใจหาย คนไทยทั้งแผ่นดินจะตกใจ ผมเป็นคนแรกในประเทศไทยที่พูดเรื่องนี้ ประการที่หนึ่งผมพูดถึงประชาธิปไตยจอมปลอม ไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติ เป็นการสร้างภาพ เพื่อพรรคเพื่อพวกเพื่อตระกูล ประการที่สองอนุรักษ์ ประกาศตัวเป็นอนุรักษ์แต่ก็จอมปลอม เป็นการอนุรักษ์เพื่อสร้างภาพเพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เพื่ออำนาจ นี่คือพรรคการเมืองที่มีอยู่ในปัจจุบันสองประเภท ประเภทที่สามประกาศตัวว่าเป็นเสรี นิยม ที่สุดก็ปลอมอีกเหมือนกัน เป็นการสร้างภาพ แต่เบื้องหลังมีอะไรอยู่ลึกไปกว่านั้นอีก แล้ว บางอย่างคนไทยก็ยังรับไม่ได้คนไทยส่วนใหญ่ยังรับไม่ได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผม เห็นว่าพรรคการเมืองในประเทศไทยนั้นเนี่ย ยังไม่มีพรรคไหนเลยที่น่าสนใจ ผมเป็นคนแรกที่เอาเรื่องนี้มาแฉ แล้วคอยดูนะวันนี้ ไอ โอ ได้งานผมหนักเลย พี่น้องประชาชนให้ความยุติธรรมด้วยว่าศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้พูดความจริงเรื่องนี้เป็นคนแรกที่เอามาแฉกลางสภาเลย ว่าพวกนี้ของปลอม สุดท้ายเห็นไหมครับผสมพันธุ์กันหมดเลย แล้วก็พร้อมจะผสมพันธุ์กันอีก ไม่ว่าสีอะไรก็แล้วแต่ผมไม่พาดพิง ทำให้ประชาชนคนไทยจำนวนมากเบื่อการเมือง พอเบื่อเสร็จมีทางเลือกอยู่แค่สามทาง ทางที่หนึ่งก็คือว่ารังเกียจ เลิก ท้อไม่อยากสนใจการเมืองแล้ว ทางที่สองนะครับ มีความรักประเทศชาติ ไม่อยากให้บ้านเมืองเสียหาย พร้อมจะต่อสู้เพื่อประเทศชาติ แล้วทางที่สาม มีพวกที่เฉยชา ไม่สนใจเลย อะไรเกิดก็เกิดเราไม่รับผิดชอบไม่รับรู้ เพราะมันเป็นความเบื่อหน่ายที่การเมืองไทยอยู่ในสภาพอย่างนี้ แต่สุดท้ายผมตัดสินใจแล้ว ผมคิดอยู่นานนะว่าผมจะอยู่อย่างไร เมื่อเวลาผมต่อสู้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมก็ถูกคนเข้าใจผิดถูกคนโจมตีว่าย้ายพรรคบ่อย มีใครเราอยากจะย้ายพรรค เหมือนคู่สามีภรรยา บางคนบอกว่าหย่าร้างกันบ่อย มีใครเราอยากจะหย่าร้าง เพราะมันมีความจำเป็นเพราะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของ ฐานะหรือความคิดหรืออะไรต่างๆมันก็เลยกลายเป็นความจำเป็น แต่ไม่ใช่จะไปบอกว่าการย้ายพรรคการย้ายข้ามขั้วมันไม่ดี ท่านคิดสิครับว่าผมเนี่ยต่อสู้เกิดกับประชาธิปไตย สุดท้ายผมต้องไปอยู่กับฝ่ายอนุรักษ์นิยม สุดท้ายผมพบว่ามันไม่ใช่ของจริงทั้งหมดเลย และทำให้ผมก็เลยตัดสินใจ เว้นว่างพักหนึ่งเลย แล้วก็ไม่อยากคิดจะกลับหวนเข้ามา แต่วันนี้ตัดสินใจแล้วว่าบ้านเมืองปล่อยไปอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าในช่วงที่ผมยังมีชีวิตอยู่ ผมอยากจะบอกว่าผมพร้อมจะต่อสู้และทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนอีกมากเลย นะและผมอยากจะบอกว่า นักรบพันดุคนนี้ จะไม่ทิ้งประชาชนแน่นอน ถ้าผมจะตัดสินใจเลือกพรรคการเมือง ผมตัดสินใจภายใต้อะไร ประการที่หนึ่งเนี่ย พรรคนั้นต้องไม่ใช่ของปลอม ประการที่สอง หัวหน้าพรรคต้องเป็นคนดี ไม่ใช่คนคดโกง เอาคนดีที่ไม่ขี้โกงมาเป็นหัวหน้าพรรค อย่างนี้ ลูกพรรคหรืออะไรก็แล้วแต่ รัฐมนตรีภายใต้พรรคนั้นๆก็จะไม่กล้าโกงเพราะหัวหน้าไม่เอาด้วย และหัวหน้าเนี่ย ต้องเป็นคนมีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่กล้าที่จะตัดสินใจแล้วก็บริหารงานเป็นมีประสบการณ์ นี่เป็นเรื่องสำคัญมากคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคและจะเป็นเป็นอนาคตเป็นนายกของประเทศไทย และสุดท้ายผมก็ได้พบแล้ว พรรคที่ว่า หัวหน้าพรรคที่ว่า พรรคนั้น คือพรรคโอกาสใหม่ ผมจึงตัดสินใจเลือกอยู่กับพรรคโอกาสใหม่ เพื่อโอกาสของคนไทยทุกคน พรรค ให้โอกาสผม ได้คิดได้ทำไม่ใช่เอาเข้ามาเป็นสสแล้วก็มาเป็นลูกจ้าง แล้วก็ฟังคำสั่งซ้ายหันขวาหันแต่พรรคโอกาสใหม่ไม่ใช่ เขาเปิดกว้าง เปิดให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม แบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง นี่แหละครับเมื่อผมสัมผัสแล้วเนี่ยผมจึงตัดสินใจว่าผมจะเอาพรรคนี้ เป็นพรรคสุดท้ายในชีวิตที่ผมจะอยู่ในการเมือง ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าผม ก็อยู่ในฐานะที่คิดว่า พอใช้ได้แล้วก็ ในฐานะที่จัดว่าดีคนหนึ่ง อยากจะบอกกับคนไทยทั้งแผ่นดินว่าชีวิตนี้ ผมพอแล้ว ชีวิตที่เหลือผมพร้อมจะทำเพื่อประชาชน และแหละนี่แหละครับ สิ่งที่ผมอยากจะประกาศกับคนไทยให้ดังก้องย้ำเลยนะ ถ้าพรรคผมไปร่วมรัฐบาล แล้วรัฐบาลทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องผมพร้อมจะเป็นฝ่ายค้าน ค้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้องภายใต้อยู่ในรัฐบาลเดียวกัน ค้านกลางสภาเลย นี่คือนักรบพันดุศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุใครก็จะมาห้ามผมไม่ได้ เพราะมันมีเอกสิทธิ์ นี่คือข้อตกลงที่ผมได้คุยกับทาง ท่านหัวหน้า ต้องชื่นชมนะครับว่าท่านจตุพรบุรุษพัฒน์ ท่านเป็นคนที่มีสปิริตแล้วก็เป็นคนดีมาก เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ จับตาดูให้ดี คนนี้ไม่ธรรมดาเลยผมรับรองได้เลยว่า ใครก็กินแกยาก นะครับ และผมอยากจะบอกกับคนไทยทั้งแผ่นดินเลยนะครับว่า ถ้าอยากได้พรรค ที่เป็นของจริง ถ้าอยากได้พรรค ที่เอานักรบพันดุ เข้ามาต่อสู้แล้วก็ให้สิทธิ์ในการสู้จริงๆ ถ้าอยากฟังอภิปรายจาก อย่างดุเดือด จากศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ ท่านต้องช่วยกันเลือก เลือกเบอร์สี่สิบสี่ เป็นเบอร์ของพรรคโอกาสใหม่ เบอร์สี่สิบสี่ เบอร์สี่สิบสี่ผมย้ำเลย พรรคโอกาสใหม่ พรรคโอกาสใหม่พรรคโอกาสใหม่ ท่านจตุพรบุรุษพัฒน์เป็นหัวหน้าพรรค เป็นคนดีที่สังคมรอคอยมานาน คนนี้แหละครับจับตาดูให้ดี นะครับจะมีโอกาสได้เป็นนายกและจะเป็นนายกที่มีความ สามารถจริงๆและจะนำพาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองได้ นะครับ และผมอยากจะบอกคนไทยทั้งแผ่นดินว่า ช่วยกันเลือกพรรคโอกาสใหม่ เลือกกาเบอร์สี่สิบสี่ กาทั้งแผ่นดินเลย ท่านจะได้ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ กลับเข้าไปในสภา อภิปรายเพื่อประเทศชาติอย่างดุเด็ดเผ็ดมันเช่นที่เคยที่ท่านได้เป็น เอฟ ซี ผม ฝาก เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ ช่วยกาเลือกเบอร์สิบสี่เบอร์สี่สิบสี่ เอาศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุกลับเข้าสภา กาศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุเบอร์สี่สิบสี่ กาพรรคโอกาสใหม่เบอร์สี่สิบสี่เบอร์สี่สิบสี่เบอร์สี่สิบสี่เท่านั้นครับขอบคุณครับ